สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนแปลง คนหันมาทำ เล่นมือถือเยอะ โซเชียลก็เยอะ อะไรก็เยอะ ก็เลยเป็นห่วงว่า Computer Vision Syndrome ก็คือการใช้คอมพิวเตอร์เยอะทำให้เกิดเป็นโรคชนิดหนึ่ง ที่เกี่ยวกับสายตา แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ Text Neck Syndrome ซึ่งเกี่ยวกับ ดูจ้องมากๆหนังสือมากๆ แล้วก็ทำให้คอเราปวด พอปวดเนี่ยมันก็จะร้าวไปทั้งตัว นี่การร้าวไปทั้งตัวเนี่ยมันก็จะมีผล ให้ทำให้ส่วนต่างๆของมือไม้ ขา คอ ทุกอย่างเคลื่อนไหวช้าลง เพราะฉะนั้นมันก็เป็นสาเหตุของการที่เราเป็น อาการแบบนี้เรียกว่าขาดวิตามิน B ทีนี้จะให้ลองเช็คดูว่า คุณเป็นโรค หรืออาการ 6 ชนิดนี้ที่ว่าไหม ก็คือ เขาบอกว่าอะไรนะ หน้าตาก็หมองคล้ำ มุมปากก็รู้สึกจะเป็นแผล ตาก็ ไม่สดใส แล้วอะไรอีก ผิวหน้าก็สีซีดเหลือง โดยเฉพาะคนที่จ้องคอมพิวเตอร์นี่ หมดเพลียหมดแรงเลยจริงๆ แล้วแถมยังมีอาการท้องผูก ซึ่งอาการเหล่านี้คุณลองเช็คดูนะ ถ้าคุณเป็นอย่างนี้ต้องหาทางแก้ด่วนเลย วิธีแก้ที่ จะแนะนำให้ก็ต้องเช็คดูก่อนว่าคุณเป็นอาการอย่างนี้จริงหรือเปล่า อาการที่ว่าเนี่ยก็คือ 1 ถ้าคุณรู้สึกอ่อนเพลีย อ่อนเพลียเหนื่อยเบื่อไปหมด ไม่อยากทำอะไร ทั้งที่งานก็บีบรัด ตอนนี้งานก็เริ่มมีอะไรต่างๆให้ทำ แต่คุณมีความรู้สึกว่า อ่อนเพลีย นอนก็เยอะแล้ว แต่ตื่นขึ้นมามันก็ยังไม่สดชื่น แล้วอะไรอีก มือ ไม่มีแรง เรี่ยวแรง แล้วอะไรอีก แล้วก็ ทำอะไรก็คิดไม่ออก สมองล่าช้า เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ย จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ทำคอมเยอะ คนที่ใช้สมองเยอะ บางทีเนี่ยนั่งคอมอยู่นี่หลับผลอยไปเลย แต่พอถึงเวลาไปนอนจริงๆเนี่ย ปรากฏว่ามันนอนไม่ได้ ทำให้นอนไม่หลับ นอนได้แต่แป๊บเดียวก็ตื่น หลับหลับตื่นตื่น อันนี้เขาเรียกว่านอนไม่สนิทเนาะ ทีนี้วิธีการที่เราควรจะมีเนี่ย ก็คือการใช้วิตามิน B
อ๋อใส่ถุงเลย
B มาช่วย B รวม อย่าง ที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย นอนก็เยอะ ตื่นก็ตื่นเป็นเวลา กินก็กินเป็นเวลา ทุกอย่างทำงานปกติเหมือนเดิม แต่ ทำไมรู้สึกเพลียๆ อันนี้ไม่นอนใจนะ ไม่ได้นอนใจ เพราะว่าถ้ามีอาการอย่างนี้แสดงว่าคุณอ่ะข้างในไม่พอละ รับพักผ่อนไม่พอ วิธีที่พัดมีเนี่ยก็คือ เอาวิตามิน B รวมตัวนี้ นี่ค่ะ หนึ่งแผงจะมี2เม็ดซึ่งเขาออกมาใหม่ กินวันละเม็ด หรือถ้าคุณอยากจะกินเป็นรสอื่น เช่น อันนี้เป็นรสส้ม ขวดหนึ่งมันจะมีอยู่ อย่างนี้ค่ะ 15 เม็ด ก็ใส่น้ำ ลงไป1แก้ว แล้วก็ฟูบ แล้วก็มีรสฟรุตตี้ ถ้าแบบ 15 เม็ดมันจะมี2รส คือรสส้ม กับรสฟรุตตี้ แต่ถ้าเปิดเป็น2เม็ด บางคนเนี่ยบอกไม่อยากซื้อเยอะ ลองดู ทุกอย่างเหมือนกันหมด เป็นวิตามิน B คุณจะกินเป็น B รวม B complex B ตัวไหนยี่ห้ออะไรก็ได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมี B 162 แล้ว มีอะไรอีก มีวิตามิน C วิตามิน D แคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็ซิงค์ พวกนี้ช่วยในการดูดซึม แล้วช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสริมส่วนที่สึกหรอ โดยเฉพาะ วิตามินซี ก็ มีคุณประโยชน์ในการเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้อยู่แล้ว แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยสัดส่วนที่เขาให้มาใน1เม็ดเนี่ยมันเพียงพอที่สำหรับ ร่างกายต้องการใช้เพื่อบำรุงปลายประสาท บำรุงสมองและปลายประสาท สำหรับคนที่กินเยอะนึกว่าดีไม่ใช่นะคะ มันจะขับออกมาเป็นปัสสาวะ ซึ่งอาจจะเป็นสีเข้ม นั่นคือสีของพวกวิตามินพวกนี้ แต่เท่าที่ฟังจาก เภสัชกรบางคนที่เคยไปสัมมนาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าคุณฉี่ออกมาเขาเรียกปัสสาวะออกมาเนี่ยสีน้ำปัสสาวะที่คุณกินวิตามินพวกนี้ออกไปหรือกินมัลติวิตามินอะไรต่างๆก็ดีเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยถ้าฉี่ออกมาเป็นสีเข้มเนี่ยอันนั้นแสดงว่าคุณเครียด ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะเธอหนึ่งคุณนอนไม่หลับคุณดื่มน้ำน้อยเกินไปแล้วพวกนี้วิตามินพวกนี้มันจะมีสีออกเหลืองๆ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณกินน้ำไม่พอ พักผ่อนไม่พอการปัสสาวะออกมาเนี่ยมันก็จะขับส่วนที่ร่างกายไม่รับเนี่ยออกมาเพราะฉะนั้นสีมันจะเข้ม ถ้าลองกินแล้วกินน้ำเยอะๆถ้าสีจางก็แสดงว่า ไม่เครียดเหรอไม่ใช่ อันนี้เป็นสัดส่วนของวิตามินแต่ละตัวของแต่ละยี่ห้อที่เขา ทำขึ้นมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสำหรับ บีล็อกค่าที่ถ้ากินเป็นประจำตัวเนี้ย วันละเม็ด จะกินช่วงที่อะไรนอนก็พอกินก็พอหลับก็ดีแต่ทำไมมันเพลียๆ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ก็คือ1อากาศเมืองไทย2การใช้สมองเยอะเกินไป3อายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ ลองใช้ดูว่าครั้งละ1เม็ดจะเป็นยังไง วิธีชงง่ายๆนิดเดียว พอดีเตรียมมา น้ำแก้วหนึ่งธรรมดาปกติ ก็จะฉีก เนี่ยเม็ดโตขนาดนี้ เม็ดโตขนาดนี้แล้วก็ใส่ลงไป อันนี้พอดีเป็นคนที่ชอบกินเย็น <laughs> ก็เลยใส่น้ำเย็นแต่จริงๆ เขาก็ไม่ได้ห้ามนะว่าห้ามกินกับน้ำพร้อมน้ำเย็น แต่จริงๆแล้วเนี่ยกินพวกนี้นี่ มันเมืองไทยอะเนาะมันอยู่ใน ประเทศที่ร้อนอะ ก็กินเย็นๆหน่อยก็คงจะสดชื่น เนี่ยมันก็เป็นเม็ดฟู พอเรา ใส่ไปก็ล็อกแป๊บนึงเขย่า ให้มันละลาย อันนี้กินแล้วเรียกอะไร refresh วิตามิน B ได้มีผลจริงๆนะบางคนมือไม้ชาพวกนี้ช่วยได้เยอะเลยแล้วก็ออกกำลังกายไม่ให้นิ้วล็อกไม่ให้พังผืดมันจับ ทุกส่วนเนี่ยมันทุกอย่างมันสัมพันธ์กันหมดอะนะเพราะฉะนั้น คุณดูจากรูปสองรูปนี้ ทำงานทั้งวันโดยที่ ยังแข็งแรงอยู่ แต่ หน้าตานี่ดูไม่จืดเลยใช่ไหม กับอีกคนนึงซึ่ง นั่งทำคอมจ้องทั้งวัน ตาก็พร่าสมองก็เบลอ คิดอะไรก็ไม่ออกง่วงก็ง่วง จะนอนก็ไม่ได้ เพราะงานยังไม่เสร็จ <laughs> ลำบากนะ <laughs> ก็เลยแนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น หลอด หรือว่าจะเป็นแผง มี2เม็ด ก็ลองดูได้ เดี๋ยวลองชิมแต่ปกติไม่ต้องชิมนะกินทุกวันรสชาติดีค่ะ มันกินน้ำส้มอ่ะ มันบางอย่างเนี่ยมันจะมีกลิ่นของยาออกมา แต่ตัวนี้นี่ไม่เป็น ก็ หาซื้อตามได้เลยนะคะ ให้ดูตัวนี้นิดนึง เห็นไหมคะ เขาจะมีวิตามิน B อยู่แล้วมี C มีซิงค์แมกนีเซียมมีแคลเซียมเพราะฉะนั้น all in one ครบถ้วน ก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องบอกว่า ขอบคุณนะคะ ที่ติดตาม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ